สวัสดีค่ะพบกับพวกเราช่องพลายพี่เบนซ์ family นะคะ วันนี้เราก็พาพี่เบนซ์มาเดินเล่นนะคะแม่แม่มาเดินออกกำลังกายนะคะ
แล้ววันนี้ <laughs> ไปจมน้องลูกตาลมา
นี่ก็ ช่วงนี้อากาศก็ มันเข้าสู่หน้าหนาวนะคะบรรยากาศมันก็จะ มืดเร็วนะคะ
ว่า ไปจีเลย เรื่อย ไปงัดเลยหันงัด ไปไปหมอ จีแล้ว ถึงไปดึงเรื่องมือกับซอง ไปมาเจียงงัดแล้วงัดแล้วจีแล้ว ว้าวจี นี่ต้นมองไงเลย เดี๋ยวมันนะเดี๋ยวมันดัน อันนี้เดี๋ยวนี่มันไอ้บอ
ไปหาพี่หนุ่มมาพี่แม็กซี่โอพี่เบส
ไปไม่ถึง
ไปไม่ถึงหรอกเลยจ้า
ไปไม่ถึงไกลเกิน
โอ้ไปหาหน่อย
ไปหายังไงพี่หนุ่มอยู่ในป่าเนาะ
ไปหาพี่ตาหน่อยวะ
พี่เว้น
พี่ตาเมื่อกี้น่ะ
เดี๋ยวก่อน
ยี่สิบเก้าไปแห่ทุ่งกุลาพรุ่งนี้ไปละหารทราย เอไอเราจะพูดตลาดจีงานไหม
อะ
คุณพูดว่าไงนะ
ตลาดจีงาน
จะละ
เออ
พูดจิตะหน้าเลย
แล้วนะป้าเป็นนะครับรถใครมาวันนี้ฮะขับรถใคร
พูดแกนทะเนาะพูดอ้อม
รถอาจารย์ ว่าแล้วว่าแล้วตะเป็นจะใช้กุญแจติ๊ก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 แม่นดิเอาไป
มือมาจะด้วย
ใส่กรอบ อันไม่เอา
ไม่จีน่าอยู่ที่แม่นเราลำนะ
จีวะล้อ
ดิ่งหัวตรงมองอยากไปปลูกฝรั่งพูดญี่ปุ่นพูดพม่าพูด
จ้าผัว
มีหลายประเทศ
ญี่ปุ่นฉันก็เจอมาแล้วฝรั่งฉันก็หาละ เขาชอบคนไทย
แม่รถหนึ่งเด้อ
รถจันทร์ได้จากของไทย
ว้า
ป้ายเสียแม่รถหนึ่ง
หัว
เลี้ยวอ่ะดูรถด้วยรถจะชน
ชอบคนไทยว่ามูมาที่ทำไมเอ็นถึงนี่ แสดงว่าประทีปต้องมีของดีแน่เลย
ใช่
ไม่ไทยเป็นไม่ไอ
ถ่าย
ไม่ไทยบอลโลกไม่โลก
ดู ก็หรอ
ไม่ไทย ไม่จีนนะมอไทยเป็นมอน ขึ้นรถกับใครนะ มีอะไรไม่รู้ ไปมา
พี่เว้นหนาวอาบน้ำไม่ทั่วตัว หนาวไหมพี่เว้น ว่ารอบไหม
มันจะทดเลยมาดูหน่อย
วันนี้เดินเดินอ้อมเดินอ้อมไกลนะคะเพราะว่าไม่
นี่เดินเร็วนะนี่พี่เจน
ไม่ได้เดินมาสองวันแล้วนะคะ
ไม่ใช่ ไม่อ้วนลดหุ่นด้วยดูเดิน ดูตูดอ่ะ
โอ้โหเสียงพี่เป๊ปซี่ เสียงพี่เป๊ปซี่ถึงนี้เลยนะคะแม่แม่
นี่เนี่ยถ้าว่าหุ่นขนาดนี้มันจะเดินเร็วอย่างนี้ ถ้าอ้วนปุ๊บเดินไม่ออกตูดเป๋เลยได้ตูดปุ๊บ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 
เสียงพี่เป๊ปซี่นะคะถึงสระการบินไทยเลย
นี่รีบเดินรีบเสร็จได้นี่รีบกลับบ้านนั่นนี่เห็นหญ้าอะไรได้เนี่ย
พรุ่งนี้พี่เบ้นก็จะไปแห่งานนะคะแม่แม่แห่บุญกฐินนะคะ
รถตีสองตีสาม
ที่ละหารทรายนะคะจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ไอ้เพิ่งมองก็ทีนึงเห็นเจ้าเลยเนี่ยมันบอล จวดตีจวดตรงอะไรยังไงเลย จวดตี
วิวสวยมากนะคะแม่แม่ดู นี่นะคะที่สระการบินไทยบรรยากาศยามเย็นที่หมู่บ้านช้าง วันนี้เราก็พาพี่เว้นมาเดินออกกำลังกาย
โอ้ยมันดันอยู่หน้าจักรอเดียว นี่รักไอ้ก็ดอก เอออยู่พ่อย ใส่ไอ้กะทินั่น รอเป็นระบบปกติประเทศ
ดูพี่โชคชัยนะคะพี่โชคชัยเป่า พี่โชคชัยก็ยังตกมันอยู่นะคะแม่แม่
แต่หุดยองไงไปไปไปหุดที่ดุงไปไปนี่เออแล้วแล้วหุดที่ดุง หุดน้ำอยู่เลย ดูดิจะดุงไป
อันนี้ลมนะคะวันนี้มีลมบรรยากาศน่าจะหนาวนะคะวันนี้ ลมพัด ก็ พี่ช้างนะคะก็จะเดินมาเจอกันตรงแยกแบบนี้นะคะแม่แม่ ก็ต้องมีติดไฟแดงนะคะ อันนั้นก็เป็นพี่ม้าเล็กนะคะพี่ม้าเล็ก
อย่างนี้ อย่างนี้นะ อย่างนั้น ฮะ ถามแล้วเขาว่าตีสอง และจีนเอาไว้เลย
โนไอพี่บุญหายดิ
ปีนี้ว่าจีสักเอาไว้ตีสองตีสามซ้อนรถเอาไว้ แล้วก็ได้จีกัดหมูก่อนมาเนา อายิโม
นี่นะคะเดี๋ยวพี่เบนก็จะกลับบ้านแล้วนะคะแม่แม่จ๋า ก็เก็บภาพบรรยากาศยามเย็นนะคะอากาศหนาวนะคะนี่มีลมนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะฝากแม่แม่
อ่านี่เองคนขี่เลยนะไม่ต้องให้พ่อขี่อ่าเซเว่น
ไว้ติดตามนะคะติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราช่องพลายพี่เบนซ์ family ด้วยนะคะ
เลยไม่ต้องให้พ่อขี่เลี้ยงเองเลย
สวัสดีค่ะ